โดยเฉพาะคนที่ถูกพูดถึงมากที่สุดก็น่าจะเป็นเจ้าฟุกธวัชชัยอินประโคนนะครับที่เป็นคนยิงประตูเบิกร่องให้ทีมขึ้นนำตั้งแต่ สิบสี่ นาทีแรกของเกมนะครับคือภาพรวมชุดนี้ซ้อมกันประมาณสัก สี่ห้า วันเองก็ถือว่าเป็นปัญหาเลยนะครับแล้วก็จะลงแข่งแล้วด้วยนะครับในวันที่ สิบเก้า กันยายนนี้ครับ สวัสดีครับผม ชุ ปรัชญานะครับพูดคุยข่าวสารวงการฟุตบอลไทยและฟุตบอลเจลีกนะครับก่อนที่เข้าสู่ประเด็นเนื้อหากันก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับในช่องนี้ครับ ชุ ปรัชญาอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมากๆเลยนะครับในคลิปนี้จะมาด้วยกันสองประเด็นเช่นเดิมนะครับไปดูเบื้องหลังเกมไทยลีกกันหน่อยนะครับคู่ Friday Night นะครับซึ่งจริงๆมีสองคู่ด้วยกันนะครับแต่ผมขอหยิบยกมาคู่หนึ่งแล้วกันนั่นก็คือคู่ของบุรีรัมย์นะครับที่จัดการถล่มเอาชนะตราดไปแบบยับเยินเลยนะครับสี่ประตูต่อศูนย์นั่นเองนะครับเกมนี้เป็นอีกเกมหนึ่งที่ลูกทีมของอาร์เธอร์ปาปาสนะครับโชว์ฟอร์มได้โหดอย่างมากเลยนะครับไล่ขย่มคู่แข่งแบบไม่ให้หายใจหายคอเลยนะฮะ คือปิดเกมตั้งแต่ครึ่งแรกเลยก็ว่าได้นะครับนำทั้งสามลูกเลยนะครับคือผมบอกตรงๆเลยว่าผมย้ายช่องไปดู บี ยู ต่อเลยนะครับหลังจากที่คู่นี้เนี่ยจบครึ่งแรกนะครับเพราะว่าบุรีรัมย์เนี่ยเหนือกว่ามากเลยนะครับเมื่อดูทรงแล้วก็คิดว่าไม่น่าจะมีอะไรพลิกถล่มทลายอะไรแน่ๆเลยนะครับในครึ่งหลังนั่นเองนะครับซึ่งภาพรวมๆในเกมนี้เท่าที่ผมดูนะครับก็เล่นดีหลายๆคนเลยนะครับโดยเฉพาะคนที่ถูกพูดถึงมากที่สุดก็น่าจะเป็นเจ้าฟุกธวัชชัยอินประโคนนะครับที่เป็นคนยิงประตูเบิกร่องให้ทีมขึ้นนำตั้งแต่ สิบสี่ นาทีแรกของเกมนะครับก็ต้องบอกเลยว่าเจ้าฟุกเนี่ยเป็นของดีจริงๆนะครับผมติดตามฟอร์มมาตั้งแต่ทีมชาติไทยชุด ยู สิบเก้า แล้วนะครับก็ถือว่าเป็นแบ็กดาวรุ่งที่ต้องบอกเลยว่าฝีเท้าเนี่ยมีแววใช้ได้เลยนะครับอายุ สิบเก้า ปีนะครับคือถ้าปั้นดีๆนะครับให้โอกาสลงเล่นแล้วก็สะสมชั่วโมงบินเนี่ยบอกเลยว่ามีโอกาสจะเป็นศศลักษณ์สองก็เป็นไปได้นะครับเพราะว่าดูมีฝีเท้าที่โอเคใช้ได้เลยนะครับแล้วก็ยิงประตูในเกมนี้ได้ด้วยนะครับส่วนอาร์เธอร์ปาปาสนะครับกุนซือที่หลายๆคนก็อาจจะงงๆนะครับที่มารับงานแทนมาซาตะอิชิอินั่นเองนะครับคุมทีมมาสี่เกมนี่ปรากฏว่ายังไม่เสียประตูเลยนะครับแถมฟอร์มในบ้านนี่โหดอย่างมากเลยสองเกมที่ผ่านมานะครับยิงรวมกันทั้งหมดเจ็ดประตูนะครับถล่มลำพูน สามศูนย์ มาเกมนี้ถล่มตราดไปอีกสี่ประตูต่อศูนย์นะครับก็ถือว่าโหดต่อเนื่องได้เรื่องจริงๆนะครับสำหรับอาร์เธอร์ปาปาสนะครับเปลี่ยนโค้ชแล้วเนี่ยก็ดูบุรีรัมย์จะคึกขึ้นมาทันทีนะครับเรื่องของเกมรับก็ดีนะครับเกมรุกก็เอาเรื่องนะครับก็ถือว่าเป็นอะไรที่ได้เห็นโฉมใหม่จริงๆนะครับในยุคของอาร์เธอร์ปาปาสสำหรับบุรีรัมย์นั่นเองครับก็รอดูผลงานกันยาวๆนะครับสำหรับแฟนๆของปราสาทสายฟ้านั่นเองนะครับในการล่าแชมป์ไทยลีกในปีนี้นะครับคุณผู้ชมฮะไปกันที่อีกประเด็นหนึ่งครับไปดูความไหวของทีมชาติไทยชุดเอเชียนเกมกันหน่อยนะครับล่าสุดได้ออกเดินทางบินไปประเทศจีนแล้วนะครับก็ต้องบอกเลยว่ารวมตัวกันน้อยมากนะครับเพิ่งประกาศรายชื่อไปเมื่อวันสองวันก่อนนะครับแล้วก็ซ้อมกันไม่กี่มื้อเท่านั้นเองที่ประเทศไทยนะครับคือภาพรวมชุดนี้ซ้อมกันประมาณสัก สี่ห้า วันเองก็ถือว่าเป็นปัญหาเลยนะครับแล้วก็ จะลงแข่งแล้วด้วยนะครับในวันที่ สิบเก้า กันยายนนี้ครับประเดิมสนามเกมแรกเจอกับบาเรนนั่นเองนะครับโดยโค้ชอิสระศรีทโรนะครับที่ต้องบอกเลยว่าคุมทัพ ยู ยี่สิบสาม นี่ต่อเนื่องมาจากชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกเลยนะครับโดยทางโค้ชบอกว่าเป้าหมายของเราตอนนี้คือเราต้องผ่านรอบแรกไปให้ได้ก่อนนะครับเราต้องดูไปทีละเกมนะและตนเองเชื่อว่าน้องๆจะสามารถผ่านรอบแรกได้นะครับจากผลงานในช่วงที่ผ่านมาในศึกชิงแชมป์เอเชียนะครับก็ทำให้น้องๆบางคนมีความมั่นใจมากขึ้นนะครับเราเชื่อว่าตรงนั้นเนี่ยเป็นกำลังใจที่ดีสำหรับทัวร์นาเมนต์นี้เลยนะครับชุดนี้น้องๆหลายคนไม่ค่อยมีโอกาสกับสโมสรนะครับการได้มาอยู่กับเราต่อเนื่องก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับแต่ว่าก็มีอาการล้าบ้างนะครับสภาพร่างกายอาจจะ drop ลงไปบ้างส่วนเรื่องของการวิจารณ์ที่โดนมาตลอดระหว่างทางเนี่ยตนเองก็ไม่ค่อยได้อ่านคอมเมนต์อะไรเท่าไหร่นะครับแต่มองในแง่ดีว่าจะเป็นพลังบวกให้กับเราแล้วก็พยายามแก้ไขข้อบกพร่องต่อไปนะครับส่วนปุรเชษฐ์ทอดสนิทนะครับที่เป็นแกนหลักในชุดนี้เลยนะครับเขาบอกถึงการได้ดวลกับเกาหลีใต้ในเอเชียนเกมหนนี้ว่าตนเองก็ดีใจแหละครับแล้วก็ตื่นเต้นด้วยนะครับที่จะได้เจอกับพวกเขานะครับพวกเขามีนักเตะจากยุโรปอย่างอีคังอินนะครับที่อยู่กับปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับแต่เราก็ยังไม่ได้มองไกลนะครับเราต้องมองไปทีละเกมนะครับฝากแฟนฟุตบอลชาวไทยเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับพร้อมที่จะทำเต็มที่อย่างแน่นอนฮะก็อันนี้คือบทสัมภาษณ์ทั้งทางโคราแล้วก็เจ้าแบงค์ปุรเชษฐ์นั่นเองครับก็รอติดตามให้กำลังใจกันนะครับโดยโปรแกรมนัดแรกเนี่ยวันที่ สิบเก้า กันยายนอย่างที่ผมบอกไปนะครับประเดิมสนามเจอกับทีมชาติบาเรนนะครับที่สนามจินหูสเตเดียมเตะเวลาบ่ายสามโมงตรงนะครับตามเวลาบ้านเรานะครับก็รอส่งใจเชียร์กับทัพช้างศึกชุดเอเชียนเกมกันนะฮะคุณผู้ชมฮะอ่ะก็นั่นคือประเด็นที่ผมนำมาฝากกันในคลิปนี้นะครับก็ก่อนจากกันไปนะครับฝากไว้ด้วยนะครับ วาย เอ ดี พี Thailand นะครับ Youth Athlete Development Program นะครับวิทยาศาสตร์การกีฬาที่เข้าถึงได้ตั้งแต่ในวัยเด็กนะครับแล้วก็เขาจะมีจัดฟุตบอลแคมป์สำหรับเยาวชนอายุ แปดถึงสิบสอง ปีนะครับในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับมีกิจกรรมมากมายนะครับแล้วก็ภายในงานจะมีนักเตะทีมชาติไทยไปเซอร์ไพรส์ในงานด้วยนะครับใครสนใจสมัครหรือว่าจะดูรายละเอียดต่างๆก็ลงทะเบียนได้ที่ คิว อาร์ Code ในภาพนี้ได้เลยนะครับคุณผู้ชมครับใครสนใจติดต่อไปได้เลยนะคุณผู้ชมฮะอ่ะอย่างไรแล้วก็ขอบคุณท่านติดตามครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับในช่องเองครับ ชุ ปรัชญาอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับในคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ